สวัสดีครับ ผมนบีสายลุยครับ มื้อนี้นะครับกับพาพี่น้องนะครับ มาสั่นตอกนะครับ สั่นตอกนะครับด้วยผาไฮเทคนะครับผาติดอินฟราเรดนะครับ รับชมกันเลยครับผม ภาพที่นาน่าได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นภาพจาก กล้องอินฟราเรดนะครับของนบีนะครับ งาน DIY จากนบีสายลุยนะครับผม ติด ผาสั่นตอกผากองเข่าหรือว่าผา ยิงปลานะครับ นะครับหนูน้อยก็หลายหลายนะครับนะแล่น ไปแล่นมาอยู่นะครับนะมุมขวากับหมูน้อยนะครับยินเสียงตอกก็แล่นเข้ามานะครับนี่ นะครับ ก็จะได้เห็นนะครับว่า หนูเข้ามานะครับแบบ บ่ตื่นนะครับ เพราะว่าบ่ได้เปิดไฟคาดหัวนะครับ ตอนนี้ก็หนูก็มีอาการนะครับ คอกๆแคกๆเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับผมนะครับสั่นไปเรื่อยครับ สั่นไปสั่นมานะครับ มันจะ มาแบบ ดำคึกมึกเข้ามานะครับทางด้านซ้ายนะครับซ้ายของ ปลายผานะครับนี่จังหวะนี้ครับ ขอดลอดเข้ามานะครับเอา เฮ้ยดำปึ๊ดนะครับผม เลเซอร์จี้โตนะครับ นี่โตปุ๊บนะครับกดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับนี่ เป็นไดนะครับ <laughs> เหล็กการขนาดนะครับพี่น้อง นาๆครับ สำหรับกล้อง DIY ติด ผาสั่นตอกผากองเข่านะครับ ผา ยิงปลานะครับใส่ในเบิดนะครับผม ฝากติดตามนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดถูกใจนะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ช่องนี้หน่อยนะครับได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ ขอบคุณ มากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับนบีสายลุยขอบคุณครับ